สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณโรงพยาบาลสมิติเวช ผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบโอกาสให้ศิลปิน MBH
ได้แสดงผลงานและจำหน่ายผลงาน
ในวันที่ 21-24 มีนาคม 2566 ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวช
ต่อตูเจ้า